เอาละครับ สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Muay Thai Go Inter เหมือนเช่นเคยนะครับศึกเดิมพันอนาคต ราชันฆ่าไม่ตายน้องโอฮาม่ามวยไทย หวนคืนสังเวียนปะทะน้องใหม่ไฟแรง ซ้ายอุกกาบาตกุหลาบดำสจเปียกอุทัยในศึกวันลุมพินีครั้งที่ 58 ครับ หลังจากอดีตราชันมวยไทยรุ่นแบนตัมเวทอย่างน้องโอฮาม่ามวยไทยพ่ายน็อก2ไฟต์ติดต่อกัน พลาดเสียแชมป์ไปเมื่อ 10 เดือนก่อนครับ ก็ได้โอกาสทองกลับมากู้ศรัทธาแฟนมวย โดยก่อนหน้านี้เนี่ยทางด้านน้องโอมีคิวต้องขึ้นชกที่ประเทศกาตาร์ในศึกวัน 166 กับวลาดิเมียร์คุสมิน แต่ด้วยเหตุผลที่เราไม่อาจรู้ได้ครับทำให้น้องโอเนี่ยเลื่อนการชกมาชกที่ประเทศไทย สนามมวยเวทีลุมพินีเหมือนเช่นเคยครับ โดยคู่ต่อสู้ของเขาเนี่ยไม่ใช่ใครที่ไหนครับ แต่เป็นจอมสกัดดาวรุ่งชาวต่างชาติอย่างเจ้าเขียวกุหลาบดำสจเปียกอุทัยนั่นเองครับ ซึ่งล่าสุดเนี่ยเห็นได้ชัดครับว่าทั้งความหนักหน่วง ทั้งความว่องไว ทั้งสายตาที่เฉียบคม กุหลาบดำเนี่ยพัฒนาขึ้นมามากมายเลยทีเดียวครับสำหรับคู่นี้เนี่ยผมมองว่ารักพี่เสียดายน้องนะครับ ผมเนี่ยไม่อยากให้ทั้งคู่มาเจอกันเลยฮะแต่ว่ากุหลาบดำเองเนี่ยก็จำเป็นจะต้องพัฒนาต่อไป น้องโอเนี่ยก็คือไอดอลของกุหลาบดำนั่นแหละครับ ก็ต้องมาชกกันนะฮะเพราะว่าหนทางมวยเนี่ยมันหลีกหนีกันไม่ได้ครับ ทางด้านของกุหลาบดำครับ นักชกวัย 25 ปี เก็บฟอร์มชกชนะรวด 3 ไฟต์ติดต่อกัน ซึ่งเป็นชนะน็อกทั้งสิ้นเลยนะครับ แล้วก็คนที่ชนะน็อกมาเนี่ยเป็นชาวต่างชาติทั้งสิ้นเลยใน 3 คนนี้นะครับ โดยกุหลาบดำเนี่ยขึ้นชื่อว่าเป็นนักชกที่ปราบดาวรุ่งชาวต่างชาติ โดยเฉพาะเลยก็ว่าได้ครับ ไม่ว่าจะเป็นไทสันแฮร์ริสัน จูริโอโลโบ ฟอริยาอามิติปวนนักชกผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ แต่ในทางกลับกันนะครับ กุหลาบดำเนี่ยกลับแพ้นักชกชาวไทยด้วยกันเองครับ ไม่รู้ว่าเป็นเพราะอะไรเหมือนกันนะครับ สถิติในวันเนี่ยชนะคนไทยคนเดียวนั่นคือแสงมณีพีเคสัญชัยมวยไทยยิมครับ นอกนั้นก็แพ้คะแนนรถเหล็กพีเคสัญชัย แล้วก็มีไปแพ้น็อกให้กับเสมาเพชรแฟร์เท็กซ์นะครับ โดนล้วงลำตัวไปนะครับ มีการแพ้น็อกให้กับเมืองไทยพีเคสัญชัยด้วย มีการโดนศอกไปนะครับ ในภาษามวยเนี่ยพูดง่ายๆว่า ไม่รู้ว่าจะเป็นการแพ้ทางมวยไทยด้วยกันเองหรือเปล่านะครับ แต่ว่าถ้ากุหลาบดำเนี่ยอยากขึ้นวันใหญ่อีกครั้ง ถ้าคุณพร้อมจริงๆนะครับ คุณเนี่ย จะต้องไปเจอกับคนใน ranking คุณเนี่ยจะต้องแสดงศักยภาพให้เห็นครับว่าคุณพร้อมไปเขย่าบัลลังก์โลกแล้วครับ ก็สำหรับผมเนี่ยผมเชื่อว่าถ้ากุหลาบดำเปิดเกมบู๊แหลก ถ้าเกิดไม่ไปวัด IQ กับพี่โอเนี่ยมีโอกาสที่จะชนะน็อกสูงครับ และเป็นการชนะน็อกด้วยนะฮะ สำหรับผมเนี่ยผมมองว่ากุหลาบดำแรงดีกว่าครับ ด้วยวัยที่ อายุแค่ 25 ปีนะครับสำหรับน้องโอนะครับในวัย 37 ปีในวันที่ฟอร์มเนี่ย drop ลงไป สภาพร่างกายไม่เหมือนเก่าครับโดนแล้วก็มีอาการยุบย่นให้เห็นได้ชัดครับสองฟอร์มหลังของน้องโอเนี่ยบางคนบอกว่าหมดสภาพ แต่สำหรับผมนะครับผมมองว่าเขาแพ้แบบให้อภัยได้ครับคืออารมณ์เหมือนว่าแพ้แบบสู้จนหมดหน้าตักไม่ยอมทิ้งตัวลงไปง่ายๆครับย้อนดูไฟที่เจอนิโคคาริโลน้องโอเนี่ยก็ประเคนอาวุธใส่จนหมดตัวเตะขานิโคก็เกือบเดี้ยงเหมือนกันครับแต่ฝั่งน้องโอเนี่ยก็เหมือนว่าวางแผนการชกว่าแบบให้ลุยแหลกลุยไปเลยปิดเกมไปเลยนะครับแต่ว่าก็ดันเป็นการเดินเข้าไปในดงอาวุธของนิโคคาริโลก็เลยโดนศอก ล้มไปอย่างน่าหวาดเสียวเลยครับแพ้น็อกไปในยกที่2ครับแล้วก็ลองย้อนไปอีกสักไฟครับตอนน้องโอเจอกับโจนาธานแฮกเกอร์ตี้ตอนที่พลาดเสียแชมป์ไปนะครับสำหรับผมอะไฟนั้นอาจจะชะล่าใจไปหน่อยก็เลยพลาดไปโดนถ้าเกิดป้องกันตัวให้ดีเนี่ยอาจจะไม่ได้เสียแชมป์เหมือนวันนั้นครับ ก็สำหรับผมเนี่ยผมไม่อยากจะซ้ำเติมอะไรนะครับอยากให้พี่เนี่ยเข้มแข็งกว่าเดิมนะครับสำหรับผมเนี่ยผมก็คงอยากให้น้องโอเนี่ยเพิ่มลูกจุกจิกลูกฝีมืออะไรเข้าไปเพิ่มอีกสักนิดนึงนะครับที่จะทำให้กุหลาบดำเนี่ยปวดหัวเล่นๆหนึ่งนะครับซึ่งศึกนี้เนี่ยเป็นศึกชี้ชะตาวัดอนาคตของทั้งคู่ครับวัย 37 ปะทะวัย 25 มาดูกันว่ากุหลาบดำเนี่ยจะได้ขึ้นไปในระดับโลกหรือไม่หรือว่าน้องโอเนี่ยจะได้ไปต่อในสังเวียนวันแห่งนี้ครับ